เฮ้ย มีอะไรบ้าง ให้ A ให้ B ให้ X มา A B และ X มา โอเค รับทราบ โจทย์ให้ทางนี้ เขาให้สอดคล้องมาตามนี้เลย อ่า แปลว่าไอ้ตัวแปรเราติดตรงไหน ติดอยู่ใน x เนาะ งั้นพี่จิวแก้ได้ครับ โดยการย้ายข้างได้ครับน้องๆ อย่างแรกก่อนน้องๆสังเกตเห็นก่อน พี่จิว พี่จิวทำอะไรครับ อย่างแรกก่อน น้องๆย้ายข้างได้ไหม เราย้ายก่อนเราต้องการหา x เฉยๆ เวลาย้ายข้างคูณอยู่ย้ายข้างกลายเป็นอะไร หาร แต่ในเมทริกซ์พี่บอกว่าอะไรนะ หารอย่างนั้นไม่ได้ถูกปะแล้วน้องๆต้องทำไงอะพี่ถึงจะย้ายหรือมันจะหารได้ น้องๆต้องใช้แบบนี้ครับ เอ่อ อันนี้ a อยู่ใช่ปะเราต้อง take คูณด้วยตัวตรงข้ามคือ a inverse อย่างเงี้ยที่พี่บอก คราวนี้จะทำยังไงให้มันหักล้างกัน เราต้องการ x เฉยๆใช่ปะงั้นต้องเข้าข้างหน้า ถ้าเข้าข้างหน้าก็ต้องเข้าข้างหน้านะครับ หักล้างกัน นี่ไงหักได้เลย คำว่า a inverse มันคล้ายๆเหมือนหนึ่งส่วน a อ่ะหนึ่งส่วน a คูณ a จากเลขยกกำลังเนาะหนึ่งส่วน a คูณ a ตัดกันเหลืออะไร เหลือหนึ่งความหมายมันคือแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เราเราได้แล้ว อ๋อ มันคือ a inverse คูณกับ b โอเคครับ อ่ะ พี่จิวติดอย่างนี้ไว้ก่อนนะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะแกะต่อได้ละ อ่ะ รอก่อน อันนี้คือปลายทางของเรา หาค่าให้ได้ก่อนว่าแต่ละก้อนคืออะไร x มันติดตัวแปรหมดเลย แต่ a กับ b เรารู้ เดี๋ยวเราหาได้ อ่ะ ลอง inverse ทบทวนนิดนึง อ่ะ สูตร inverse คืออะไรหนึ่งส่วน det แล้วก็สลับคู่อันดับไม่รู้จำได้ไหม ถ้าเป็นแบบสองคูณสอง อันนี้เป็นข้อสอบปีล่าสุดของพวกเรา เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้วัดแบบจำสูตรอะไรเยอะหรอก ให้วัดความเข้าใจในการแก้สมการนั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อมา พี่แจ๋วขอขยับขยับต่อครับ เฮ้ย มี A มี B แต่เขาทำงานหา A inverse ใช่ปะ A inverse มันคือหนึ่งส่วน det นะครับ A แล้วก็สลับคู่ดับ สลับยังไงบ้าง สลับตำแหน่งนี้นะ แป๊บนึงเดี๋ยวพี่เขียนก่อน อ่า มันจะสลับตำแหน่งตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่าสลับ แล้วก็เครื่องหมายตรงข้าม อันนี้เครื่องหมายตรงข้าม เครื่องหมายตรงข้าม ยกตัวอย่างเช่น จากลบกลายเป็นบวก จากบวกอยู่กลายเป็นลบ โอเคนะครับ อ่ะ Ross เรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะ โอเค ต่อไปพี่จิวไล่ต่อนะ ต่อไปพี่จิวไล่ต่อนะ เริ่ม ตัวนี้ครับ A inverse เดี๋ยวเราไปหา det ก่อน det ทำไงนะ คูณลงเครื่องหมายเหมือนเดิม คูณขึ้นเครื่องหมายตรงข้าม สองคูณหนึ่งได้ สอง คูณขึ้นได้ สาม กลับเป็นตรงข้ามเป็นลบสาม อ่ะ ต่อไปสลับตำแหน่งกันนะ ตำแหน่งอยู่ตรงไหนบ้าง เฉียงลงแบบนี้ หนึ่งกับสองกลายเป็นอะไร สองกับหนึ่งครับ เครื่องหมายตรงข้าม ตรงข้าม ตรงข้าม ลบหนึ่งกับลบสามครับ อ่ะลอง จบละ แค่นี้ นี่จะหลุดแล้วนะ จะตอบแล้วนะ ไวมาก โอเคครับ บางคนบอกจริงเหรอพี่ รอครับ แต่เราไปนั่งคิดเลขก่อน ต่อครับ พี่จิวไล่ต่อ A inverse ตรงนี้ได้ไปเลยหนึ่งส่วนลบหนึ่งปะ เมทริกซ์ลอกเหมือนเดิม แสดงว่าตรงนี้เราได้ลบหนึ่งเราเอาพี่จิวเอากระจายยัดเข้าไปเลย จะได้ตัดปัญหาง่ายๆลงเอาลบยัดเข้าไปได้เลยหนึ่งหารหนึ่งได้หนึ่งเอาลบโปะเข้าไปเลย ลบสองสามหนึ่งลบหนึ่ง โอเคครับลอง เสร็จไหม อ่ะรอก่อน น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละ ถัดมาเดี๋ยวไล่ต่อนะไล่ต่อนะจะจบละ จากตรงนี้โอเค พี่ พี่ละละละแล้วไงต่อแล้วไงต่อ บางคนบอกติดอ่างแล้วพี่ก็คูณดิจบละ A กับ B ใช่ไหม จับ A กับ B อ่ะทบทวนการคูณอีกทีหนึ่งครับ พี่เขียนมาเนาะ x เท่ากับ มีอะไรบ้างนะ ลบสองหนึ่งสามสี่ ลบสองหนึ่งสามสี่ ลบ แป๊บนึงนะลบสองหนึ่งสามสี่โอเคครับอ่ะเวลาหลักการคูณ ง่ายๆเลยลูก นอนคูณตั้ง นอนคูณตั้งตัวหน้าต้องเป็นนอนเสมอนะนอนคูณตั้งอ่ะเดี๋ยวค่อยๆไล่ ตำแหน่งหน้าหน้าคูณกับหน้าหลังคูณกับหลังความหมายคือแบบนี้ตัวใครตัวมันนะครับ อ่ะเริ่ม ลบสองคูณลบสองได้สี่ หนึ่งคูณสามได้สามโอเคครับนอนคูณตั้งนะต่อไปพี่จิวไหลต่อนะ เหยียบ เหยียบตรงนี้ต่อนะ อ่ะนอนคูณตั้งต่อนะ ลบสองคูณหนึ่งได้ลบสองหนึ่งคูณสี่ได้บวกสี่ โอเคนะครับ ถัดไปพี่จิวไหลต่อนะ ลงล่าง หนึ่งนะ อ่ะนอนคูณตั้งเหมือนเดิมค่อยๆไล่ต่อ สามคูณลบสองได้ลบหก ลบหนึ่งคูณสามได้ลบสาม โอเคนะอ่ะไหลต่อนะ จุ๊บมาตรงนี้ต่อ สามคูณหนึ่งได้สามตรงนี้ได้ลบสี่ เนี่ยจะจบละหมดละนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งไล่ต่อ A B C D คือใคร โอเคหล่อครับ loss ได้เจ็ด สองลบเก้าลบหนึ่งโอเคครับ กำหนดเลยโจทย์ให้มาเป็นอะไรบ้างนะ A B C แล้วก็ D ป่ะ โอเค เพราะฉะนั้นโจทย์ถามหาอะไร สอง A บวกอะไรนะ B บวก C บวก D ป่ะ สอง A คือสองคูณเจ็ดป่ะ บวกสอง บวกลบเก้าบวกลบหนึ่งโอเคครับคิดเลขต่อ หรอ สิบสี่ บวกสอง ลบเก้าลบหนึ่ง ได้เป็นหกปะอ่ะตอบหกอันนี้คือคำตอบเลยครับผมมีช้อยไหมแป๊บนึงมีตอบหกครับ โอเคครับอ่ะให้เวลาจดครับ อันนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลละที่เสร็จเรียบร้อย